ทักทายสบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวอรเซโน คนหากิน ทักทายพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว และทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้สาวอรก็มีเวลาว่างเนาะ ก็มานั่งม้างโทรทัศน์หรือว่าทีวีจอแบนพี่น้อง ตอนซื้อมาใหม่ๆ มันก็แพงแหละเนาะพี่น้อง ว่าไปซื้อนำคนแบบเขาขายให้ก็อยากได้แพงๆ เนาะ แพงจั่งใดมันบ่มีหยังเลยนะ มันมีแต่แผงวงจร มันบ่มีฮอดทองแดงได้จอแบนน่ะ แต่ถ้าเป็นจอแก้ว คือรุ่นแต่กี้น่ะ มีทองแดงพี่น้อง ซื้อให้ได้ราคาแพงอยู่เนาะ จอแก้วน่ะ ก็สิซื้ออยู่ประมาณจอหนึ่ง 80 บาท หรือว่าจอละ 100 พู้นใด๋ จอใหญ่ๆ ถ้าเป็นจอแก้ว แต่ถ้าเป็นจอแบนคือส่ำสาวอรม้างนี่ ตอนซื้อใหม่ๆ นี่ก็สิแพงแล้ว 9,000 10,000 เนาะพี่น้อง แต่ถ้าสาวอรซื้อตอนมันพังแล้วเนาะ คือแบบมันเพนะ บางบ้านก็เบิ่งแล้วแล้วลืมถอดปลั๊กถอดหยังเลย ฟ้าลงแบบนี้นะพี่น้อง เขาก็ขายให้มา สาวอรก็ซื้อจอละ 10 บาท หรือว่า 20 บาทเนาะพี่น้อง ซื้อเอามามันก็บ่ได้มีหยังเนาะ มีแต่แผงวงจรใหญ่ส่ำกว่าฝ่ามือนี่แหละพี่น้อง เฮาก็มาม้างไว้สะสมไว้เนาะ สะสมไว้ขายให้เขาเป็นกิโลนะพี่น้อง แต่น็อตเพิ่นนี่หลายคักเด้พี่น้อง กว่าสิม้างได้ น็อตก็น้อยๆ หนึ่งแนมหา แล้วก็ม้างออกเลยบาดนี้ เก็บสะสมไว้ แต่ดีอย่างหนึ่งเนาะ มันก็ขายได้บางหน่วยเนาะ จอแบนก็สิเป็นพลาสติกสีนะ บ่แม่นพลาสติกสีพี่น้อง เป็นพลาสติกดำ บางจอก็สิเป็นพลาสติกกรอบเนาะ เคาะเบิ่งมันก็สิดังก้องก้อง เป็นพลาสติกกรอบ แต่ถ้าพลาสติกดำมันก็สิบ่ก้องนะพี่น้อง ก็ม้างสะสมไว้ กิจวัตรประจำวันก็สิประมาณนี้พี่น้อง ม้างของไป ฟังเพลงไป เพลงก็สิบ่เข้ามาดอกพี่น้อง สะสมขาย เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อนะ นี่แผงวงจรมัน บางอันก็สิเป็นสีเขียวสองหน้าเลยก็สิราคาแพงเลยพี่น้อง แต่บางอันก็สิเป็นสีเขียวฝั่งหนึ่ง สีน้ำตาลฝั่งหนึ่งก็อีกราคาหนึ่งเนาะ เฮาก็สะสมไว้ให้เขา